นี่ก็สวัสดียามเช้าครับผม นี่พามาดูเรือโยงครับ โอ้ คันนู้นใส่จะเทียบเข้าท่าครับ เอาของมาส่ง อันนี้เราอยู่ที่อำเภอบางไทร อยุธยาครับ นี่ครับ นี่ลากทวนน้ำครับ วันนี้วันที่ 13 แล้วครับ 13 ธันวา 67 ครับ <coughs> ฝนเริ่มมีตกปรอยๆ ครับตอนนี้ หน้าหนาวนะครับ แต่ฝนตกครับนี่ ดูท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ นี่ครับ ลากแซงแล้วครับ นี่ คันนู้นมีตัวดึงถอยหลังด้วย คันนู้นสองคันครับ อันนู้นน่าจะเทียบท่าแล้ว เขาเริ่มเบา เริ่มเบาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะไปส่งไกลครับ เร่งเครื่องแล้วครับ มีมาหลายลำครับ นู่น <coughs> ก็จะมีมาอีกครับ นี่ลากสี่เลยครับ โอ้โห สี่เครื่องครับ สี่ตัวลากครับ อันนู้นน่าจะเทียบท่า เทียบท่าแล้วตัวนู้นน่ะ มันจะมีอีกคันนึงดึงไว้ ดึงแบบเหมือนโต่งแบบ อีกคันนึงครับ นี่ครับ เรือไปนิ่มๆ เลยครับ โอ้โห นี่เรือโยง เรืออันนู้นก็นะครับ เทียบท่าแล้ว อันนู้นเขาก็กำลังตักขึ้นครับ แต่อันนี้น่าจะหยุด นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่องนอนายช่างครับ ช่วงนี้ นี่ครับ นี่ออกแล้วครับ ออกหาปลาแล้วนี่ นี่ครับ นี่ดักข่ายครับ ดักข่าย นี่เลี้ยวครับ เลี้ยว โอ้โห เลี้ยวครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกหาปลาครับ เช้าๆ ครับ นี่ครับ นอนถึงที่จุดหมายกันแต่ปลอดภัยครับ ไม่น่าเชื่อมันลากไปไหวเนาะ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห แล้วครับ โอ้ ฝนก็จะมาครับ อันนี้เป็นโรงงานพวกข้าวสาลีครับ นี่ครับ ลากไปแล้วครับ ปึ๊บ ไม่น่าเชื่อนะ โอ้โห คนไทยนี่สุดยอดเลยอะ แบบคิดค้นมาได้ว่า เออ มันลากไปไหวนะ อะไรเงี้ย น้ำหนักน่าจะมี โห เป็นหลายร้อยตันแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ มันเลยจะผ่านแล้วครับ จะผ่านไปแล้ว ก็ไวอยู่นะ แต่พรุ่งนี้เขาวิ่งข้ามวันข้ามคืนกันแล้วนะ นี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ <coughs> ลงสู่ทะเลครับ จุดที่ผมยืนนี่น่าจะเป็นอำเภอบางไทรครับ จังหวัดอยุธยา เป็นพวกโรงงานเยอะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบสินค้าจากทะเลอะไรเงี้ยนะ คลุมผ้าใบมาอย่างดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่ครับ โอ้โห นี่ครับ เรือเด็ดๆ ถ้าเทียบท่าก็จะช้าหน่อยนะ ไหน ค่อยๆ ค่อยๆ แบบ เรือเทียบท่ามันต้องใจเย็นนะ แบบมันจะฮวบฮาบเหมือนรถไม่ได้นะ ต้องกระแสน้ำค่อยๆ ดึง หน้าก็ดึงเข้า หลังก็แบบค่อยๆ โต่ง โต่งไว้ โต่งไว้อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมากนะ โอ้โห สวัสดีครับ ฝนตกแล้วครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห ฝนตกแรงครับนี่ นี่ใครเห็นฝนตกแรง นี่เป็นช่วงหน้าหนาวนะ แต่ฝนตก เขาบอกว่าฝนตกแล้วจะอุณหภูมิลดลงครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ